สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube
ตั้มดั้มซิ่ง
วันนี้มาทำอะไรกัน
เราจะมาเก็บเห็ด
นี่มาทำอะไรบอก
ดูสิ
มาเก็บ
ก่อนที่ยัง
อันนี้ก็คือได้แล้วมาเมื่อกี้เลย
ไม่ได้
อ้วนมาก
ถ่ายคลิปอ่ะ หนูเป็นคนเจอเหยียบเห็ดแตกเลย
อันนี้เห็ดขม
เอามา
เอาไปต่อไปต่อ
รู้แต่
อย่าลืมบอกคุณลุงคุณป้าด้วย
ว่าอะไร
ว่าก่อนที่จะไปเก็บเห็ดกันต่อ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอันกับพี่ตะวันนะครับ
นี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่อู้ไอ้วันเห็นแล้วลูก
เอาเสียง
ไม่ต้องเสียมลูก
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ๋อมีน้อยวันไปเอามีน้อยในใต้เบาะไปมีน้อยในใต้เบาะรถมี
ไปเอา
ต้องสอนก่อนนะคะ เริ่มต้น
ทำไมเราไม่เอานี้เหรอ
ดิน
ไม่เอาไว้เชื้อมันลูกเดี๋ยวปีหน้ามันจะได้เกิด
เอาไปมันก็กินบ่ได้
เราไปเราก็กินไม่ได้ เราเอาเชื้อมันทิ้งไว้ใน
เอาไว้นี้
มา
ป่า
นี่นะครับ
ดู
แบบนี้นะครับเดี๋ยวมัน
นี่ อันนี้เราจะทิ้งเชื้อมันไว้นะคะเราเอาแต่ดอก
เราเอาแต่ดอกไปให้เหลือเชื้อมันไว้
อันนี้เราทิ้งเชื้อมันไว้นะคะ แล้วมันก็จะเกิดใหม่ ถ้าบางคนบางท่านเก็บไปก็เก็บไปหมดเลย ไม่ทิ้งเชื้อมันไว้ มันก็ไม่เหลือนะคะ นี่ไงอีกดอกหนึ่ง
เอามาดูนี่
เฮ้ย
ของบางนี่เราไม่พอ
โอ้ย
โอ้ยตีกันแล้วทางนู้น แม่ก็อยากหาเหมือนกันเนาะ
อย่าพึ่ง
โอ้ใครหาได้เนี่ย
เราเจอหลายดอก อันนี้สับเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมอย่าดึง
เดี๋ยว ดูลูก
เนี่ย
อย่าดึงเดี๋ยวพี่น้องสิปาดให้ดู
เดี๋ยวพี่ยังจะปาดให้ดู
ว้าว เห็ดปักยางสวย
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไง
เลย
ปาดกันตามปาดเกือบถึงดินเลย
อันนี้
นี่นะคะ
ต้องปาดไหมอ่ะ
เหี่ยวเหมือนคนเลย
ไม่ เอาใส่ในตะกร้าลูกเอาใส่ในตะกร้าไว้ครับ
ดู ต้องปาดไหม
ไม่เอาใส่ในตะกร้าไว้นี่นะคะ มาแป๊บเดียวนะคะ
เห็ดเผงผม
นี่
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมนะคะ
เห็ดขมไม่มีเห็ดขาวเลย
เห็ดขมเห็ดขม
เห็ดผมกำลังที่เกิด
เพิ่งเกิดนะคะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกนะคะ ก็เลยพาเด็กๆมานะคะ
ก็ได้มาท่องเที่ยวใช่ไหม
ก็ได้มาท่องเที่ยวด้วย
ถ่ายรูปแล้วก็หาเห็ด
ครับไปหาข้างในป่าลูกอย่ามาหาตามทาง
ด้วย
หากินตามทางเลยเนาะ ไป พนักงานหาเห็ดของเรา
ฮะ
นี่เห็ดขาว
โอ้ไปดู
เฮ้ยหนูได้กินเห็ดขาวแล้วแต่หนูได้กิน เห็ดดอกเดียว
เอาแม่ดูดิ ใส่เห็ดขาวเกิดเขากับไปพูด
เพิ่งเห็นดอกเดียว
เห็ดขาวแป้งค่ะ เห็ดขาวแป้ง
เขาต้องไปพูดดูเทียมไหน
ไปต่อค่ะ
นี่ดูใจกันดูใจ
นี่ อันนี้น้อยนี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวบอ
โอ้
ไหนอ่ะนี่
นู่น
นี่โอ้
โอ้ย แม่ก็อยากหาเหมือนกันน่ะ
เห็ดขม เห็ดขมใช่ไหม
สนุกนะคะพี่น้องถ้ามาแล้วเจออย่างเงี้ยสนุก
รอยเห็ด รอย
ไป ได้อีกแล้วจะดอกไม่ใหญ่นะคะ
ได้แล้ว
ดอกเล็กๆไป
สมัย บอกพี่น้องนะสมัย15 ปีที่แล้ว
สมัยก่อน สมัยไม่ใช่สมัยโบราณเหมือนพี่อันพูดนะคะสมัยก่อนตอนหนูที่หนูมาที่เสียตั้มจีบหนูใหม่ๆมีมาหาเห็ดนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ
ทุกมือมีแต่ดอกน้อย
ทุกวันนี้เห็ดมัน
ๆเสือบ่ทันคนเนาะ
เกิดไม่ทันคนนะคะ <laughs> มันเลยเหลือแต่ดอกน้อยๆแต่ก่อนมีแต่อู้ดอกบานใหญ่มากนะคะเราเอาไปย่างด้วย
มีใครได้ก็หาไปนี่เลย
นี่
ไปนี่แล้วจะไปเบิ่งเห็ดขาวมาหาก่อนเอาถุงยางให้เนี่ย
ก็ไปเหมือนกันไม่ใช่นี่
ไปทำกันเลยบ่ เอาไปได้กัน
ไปเด็กๆไหน
เฮ้ยเราเจอเห็ด เห็ดในหลุมเห็นน้อยๆเนี่ย
ไหนลูก
เห็นไหม
โอ้เห็นน้อยๆยังจะไปเห็นอยู่เนาะเอาเสียมสิขุดออกมา
ว้าวนี่เจอแล้ว
มาเดี๋ยวพี่ขุดให้
ไม่ต้องจกลงไปในหลุมไม่ต้องจกฮะ
เอาแกมอไซค์มายัง
กุญแจอยู่ในรถ
เอา
โอ้เห็ดน้อย
เอาไปเขาขี่เมื่อบ่
อุ้ยเห็ดไข่เห็ดหรือเปล่า
หากุญแจไหมเอาไว้เห็นอย่างในรถ
กุญแจในรถ
อุ้ย เจอไข่เห็ด
ใต้เบาะ
เห็ดเอาหนูเอามา
น้องอันดาบอกเจอเห็ดขมจิ๋ว
มาดู
ไหนลูก
ไข่
ไหน
นี่
ไหนครับ
เห็ดขมน้อย
โอ้ยมันไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไป
อันนี้เห็ดเบื่อ อันนี้เห็ดเบื่อหรือเห็ดไม่เบื่อ
ไหนลูก นั่นเห็ดเบื่อลูก
อันนี้เห็ดไม่เบื่อ กินได้
ไป
อ่ะ
มีแต่ลูกมัน
แม่
มันจะมีตัวน้อยๆอ่ะมัน
อันนี้ล่ะ
กินไม่ได้ครับนั่นเห็ดเบื่อครับ อะไร
ถือ
ยุงกัดคอนะเห็นไหมเนี่ย
เอา
<laughs> ดูหน้า
ถือ
เมื่อกี้เป็นไร
สะดุดล้ม
สะดุดล้มเอาไป สะดุด <laughs> กองอเนาะ
ไอพวกแบบนี้มัน
นู่นไปหาพ่อ
ตอนคนเดินมา
นู่นพ่อได้แล้วไปเร็วๆ
ไหน
ไหนทางนั้นเขาได้เห็นกันหรือเปล่า
ไหน
ดูดิไหนลูก มีไหม
เลย
โอ้
ว้าว
เดี๋ยวเรา
มา ขอขุด
นี่มีสองดอก
ได้ไหม ขุดได้ไหม
พี่อันเก็บเห็ด เอากัดหัวเห็ดขาดหมดแล้วมั้ง
อ้วนมาก
อ้วนมาก
อุ้ย เห็ดมีดอกน้อยเนาะ
อยู่ตายนี่ดอกนึงนี่
นู่นดอก
หัวหลุด
มาดูที่ว่า
หนึ่งอยู่กับพ่อนู่น
หัวหลุด
หัวหลุดไปแล้ว
มาดูหัวหลุด
อัน
ว้าว
มาเดี๋ยวเราไปดูกับ
ไปดูกับพ่อ
มาถ่ายดูดิว่ามันใช่เห็ดไหมเนี่ยมาถ่ายดูดิเนี่ย
ไปดูดิ
เห็ดยักษ์เหรอ
มาดูดิ เนี่ย ผมมากัน
ไหน
ไหน
เนี่ยดูบ่มีเห็ดบ่
มันใช่เห็ดไหมไปทายดู
อุ้ย
เห็ด
ว้าวเห็ดขาว
ไข่
มีดอกนึง
ดูไข่
โอ้ดูไข่มันไข่ไม่ต้องเอาลูกน้อยๆ เอาแต่ลูกโตมัน
เฮ้ย หัวหายไหม้
โอ ยทั้งจะเอามีดทั้งจะเอาเสียมได้เห็ดดอกเดียวพี่น้องเอ้ย
ให้ดูให้ดู
แตกสวด
ได้แล้วอุ้ย นี่
ๆ
เห็ดขาวเพิ่งเห็น3
ไป
ดอก
นู่น
นี่
อันนี้กินได้ไหม
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ ไหนลูก
เนี่ยไข่เห็ด
อันนั้นกินไม่ได้ครับ
เห็ดระเบิด
เห็ดระเบิด
นี่ดอกที่4ของ
อันนี้เห็ด
เรานะคะเป็นเห็ดขาว
ไป
โอ้ ร้อนเลย
ร้อนบ่ มันก็ไม่เย็นเหมือนอยู่บ้านล่ะเนาะก็พามาหาเห็ดเนาะผจญภัยเนาะ
คนใด
ก็พามาผจญภัยเนาะ
มาก็หาเห็ด หาเห็ดจนเหงื่อแตก
อย่า
เจ็บตีนหมด เลย
ไปไหนเจ้าของเห็นเห็ดน่ะไปไหน
เฮ้ยเจอเห็ด
เห็นเห็ดเหรอเสียมเคลียร์หรอวันที่นี่กันนี้เลย
เห็ดของถูก ผมเห็น
เพิ่นว่าแต่แม่นมันบ่แม่นเห็ดเพิ่นเอาอันเห็ดอันเสียมเคลียร์แล้วเพิ่นก็ย่างหนีเสย
เอ๊ะมาดูลูกออสมันพี่อา
โอ้ย
มันกลายเป็นกบแล้วด้วย
เห็นเองด้วยนะ
ดูสิ
เห็นไหมโอ้
โอ้ สดๆจากธรรมชาตินะครับ
เออ เอา โอ้ เอาเสียมเคลียร์แล้วนี้
ตัวเองคิดว่าไม่ใช่เห็ดนะครับ
<laughs> ตัวเองก็เอาเสียมเขี่ยแล้วตัวเองก็จะเดินหนี
เดินผ่านเห็ดเฉยเลย
มาดู พี่อัน
ดูพี่เจอเห็ด
ดีใจหลาย
ทางนี้มีลูกออส
เอา
ลูกออสกับ
ลูกออส
เออไปไป
มันตายยัง
มันตายแล้ว
ตายแล้ว โอ้มีลูกออสหลายตัวอยู่
อันนี้เป็นทางน้ำผ่านมาตรงนี้
อ่ะไปไป
เอ็งก็อย่าแนะนำได้เอาเสียมาออก
เดี๋ยวเองขุดโดน
อ่ะเจอดอกกระเจียว
โอ้
นี่ค่ะ
เจอเห็ด
ว้า
โอ้เจอดอกกระเจียวน้อยด้วย
อ่ะ
เราก็เจียว
อ่ะไป
เอาออกมา
ขุดตรงนี้
อ่ะเจอดอกกระเจียว
เฮ้ยอย่าไปใกล้มันจะไม่ได้อันนี้ กดลงไปลึกๆลึกๆเอามานี่เดี๋ยวพี่นะ
เบิดแล้วเด้อ ทางเนียน้ำทางบ่
ได้แล้ว ดึงขึ้นมาครับ
หัวขาดจ้า
หัวขาดจ้า ไป มา
โอ้ย
เจอดอกกระเจียวสองดอก จะได้ไหมลึกๆสิเออ เอาทำยังไงจะได้เอา
โห เยี่ยม โอ้รอบนี้หัวไม่ขาด
เออได้กี่ดอกเอาขุดอีกดอกนึง
นี่ เอาอีกดอกนึงโอ้นี่ไง
นั่นไงดอกนึงขุดสิ
ดีนะที่ไอ้เต้าหยองไม่รู้แต่มันจะมาแย่ง
เอา อ่ะโอ้ตัวนี้สับคอมเลยมั้งฮะไปถือไปใส่ตะกร้า
โอ้ เยี่ยมครับ
เยี่ยมครับไป เยี่ยมเยี่ยมไป
เฮ้ยเจอดอกกระเจียวเว้ย
อะไร เออ
ใช่ไหม
พี่วันเดินผ่านไปได้ไงเอาเร็วๆยุงจะกัด โอ้ยลีลา นั่นทางตูดน่ะมีอีกดอกหนึ่งนะ นู่นเดทางตูดนะหันตูดไป อยู่ตูดหนูน่ะอย่าถอยมาเหยียบนะ ดึงเอาเลยดึงเอาเลย
โอ้ย นี่ไง
เออ
เยี่ยม ผมเจอสองดอก
มันเจอสองดอกไป
โอ้โห
ไปเดินยุงเยอะยุงเยอะลูก
หมด นี่ไปเจอสองดอก
ทุลักทุเลกว่าจะได้
มันเดินผ่านไปได้ไง
ไปรถลูกไป ร้อน คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย
ไม่คุ้มหรอก
พ่อได้ปนบ่น้อนี่
กลับไปบ้านก็ได้อาบน้ำอีก
เออ
ที่นาก็ต่อไง
เอาเห็นไหมเอาเห็นเห็นเอา
นี่ไง
เออ
ดึงเอา
ดึงเอาเลย มีดอยู่กับพี่หยอง
ว้าว เราได้สองดอกแล้ว
ไป
นี่ไง
พี่หยองมาได้สักดอกไหมมันเดินผ่านไปนี่เมื่อกี้ ไหนเอามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
เห็ดสดๆจากป่านะครับ
เห็ดสดๆจากป่านะครับไหนดูหน้าหน่อยครับ อ๋อยุงกินหมดแล้วครับไป
ร้อนหมดเลย
โอ้ตรงนี้ทำไมดอกไม้เยอะจังลูกสวยเนาะ สวยจังเลย
อันนี้เด็ดให้ทุกคน ที่
เด่นให้ทุกคน
อยู่ในครอบครัวนะครับ
นี่ที่อยู่ในครอบครัวโอ้ สุดยอดไปเลยลูกพี่นี่
สวยมากเป็นดอก
สวยนะคะ ดอกไม้ป่า เต็มเลย
หมุนได้ด้วย
เออ
อุ๊ย
อุ้ย
ขาดเลย
นะไปกินน้ำลูก
หนูกินแล้ว
สวย
โอ้ คนหาเห็ดได้กี่ดอกเนาะคนหาเห็ด
หาเห็ดยังไม่ได้กี่ดอกเลย
เด็กๆมาถึงรถแล้ว
นี่ เมื่อยแห้ง
ไหนเอาเห็ดมาดูสิ เอาน้ำมากิน
วันนี้ก็ได้เห็ดน้อยก็จนอีก
เริ่ม <laughs> วันนี้ได้เห็ดน้อยก็จนอีกเหรอไหนไปเอากระต่ายเห็ดมาดูหน่อย เริ่มเล่นแล้วทีนี้ ไหนได้อะไรบ้าง โอ้ ได้เห็ด3 ดอก <laughs> กับดอกกระเจียว ฮะ
นะคะ
อ่ะเดี๋ยว
นี
เราจะไป่กันต่อค่ะ
กินไหมครับ ไอติม
ไอติมไป
เพิ่มพลังด้วยไอติม
เราจะไปกันต่อไปที่ใหม่นะคะ
ยาหนูเห็ดเหรอ เนี่ยไอติม
ที่นี่
เห็ดเป่าเห็ดหยัง
นะ ไม่เห็นเห็ดโอ้ย
ขาวยักษ์
เห็ดค่ะ
อุ้ยเห็ดขาวยักษ์
ไอวันน่ะเห็ดดอกต้องใหญ่
เออหนูก็มานั่งตรงนี้นั่นเนี่ย
เออ
มองไม่เห็นได้ไงอ่ะพี่อันเดี๋ยวพี่ทำให้
เอานี่ไงเห็ดขมดอกหนึ่ง
เออเอ็งทำดอกนั้นพี่ทำ
เอออยู่กับรถเลย
อุ้ยทำไมตรงนี้มันขาด
เอานี่ อุ้ยขาดเล
เออช่างมันเห็ดมันผุแล้ว
ย
นี่มันขาด
ลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้
อ่ะ
วะ
อ่ะโอเค
อันนี้เห็ดดอกน้อยอันนี้เห็ดดอกใหญ่
แม่บอกว่าให้ใส่หมวกไง
โอ้ยมันร้อน ใส่นี่ ใส่นี่เข้าไป
สวย
เดี๋ยวเราจะไปหาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้มันได้ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งใหม่นะคะ
เฮ้ย มันทำเห็ดแตกหมดแล้วไอ้คนนั้น
ตามพี่อันมาเลยบอกพี่ลุงปุณป้าสิตามพี่อันมาเดี๋ยวพี่อันจะพาไปดูอีกฝั่งนึงเอาไม่สนใจแล้วยุงเยอะนะคะไปเดี๋ยวเราไปดู
มา
อีกฝากหนึ่งนะคะของป่ากัน
เดี๋ยวเราไปกันเลย
เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า
โอ้โห
จ้าพี่น้องคะ
เราได้เห็ดหลายดอกแล้วนะครับ
มาพบกันอีกแล้ว อู้ฝั่งนี้นะคะเรามาฝั่งใหม่ฝั่งนี้หมานนะคะพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆด้วย
หนู แม่ไปหาฝั่งนู้นลูกหาฝั่งนี้เจอ
ลูกเก่งไง
ดูสิ
นี่ฝั่งนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ
อันนี้เห็ดใหญ่ อ้วนด้วย
ฝั่งที่เราไปเมื่อกี้มันผอมๆเนาะวันเนาะเหมือนมันเป็นโปลิโอเนาะอันนี้อู้ใหญ่มากนี่นะคะพี่อันแม่ขอดู
อันนี้อ้วนมาก
เนี่ย
นี่
นู่น อันนี้สองคนนะคะของเขาอยู่ในตะกร้าด้วย
มีอยู่ในตะกร้าอีก
อ่ะไป นู่นพ่อได้หรือเปล่าลูกไปดูดิพ่อเรียกแล้วนะ ขยันนะคะขยัน
เดี๋ยวจะต้าเลย
อ่ะไหนมา
เดี๋ยวจะให้เก็บแล้วนี่ได้นี่
ดูพ่อกับลูก
ไปเลย
โอ้โห
ฝั่ง
นี่
เยอะเยอะเยอะอ่ะ
นี้ทำไมเห็ดเต็มเลย
โอ้เห็ดเต็มเลย
ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนี่
อ่ะ
อู้
นี่ข้างหลังพ่ออีกดอกนึงอย่า
แต่เท้า
นี่เต็มหมดเลยนี่เห็นดูนี่
เหยียบนะ
โอ้โห
โอ้โห
เด็ดมากันทั้งครอบครัวเลย 2ตัว
เก็บไปหมดแล้วลูก
<laughs> มากันทั้งครอบครัว
แล้วก็3ตัวแต่มันน้อยมันยังไม่โต
ครับ ครับอ่ะไหนพี่อันไม่ต้องจับสิแม่ทำให้แล้วอ่ะ
มานี่ด้วยนี่ด้วย นี
ไหนเต็ม่เลยอู้
เต็มเลย
เห็ด
นี่อีกอันดอกหนึ่งลูก
จิ๋ว เห็ดจิ๋ว
เห็ดจิ๋วโอ้สนุกมากเลย
อุ้ย เห็ดทำไมมันล้มแบบเนี้ย
ก็โดนขาพ่อเหยียบไปแล้วหรือเปล่าอู้
บอกมันหล่มไอ้นี่
นู่นทางนู้นเต็มเลยกับพี่วันนะ
นั่นปูน
ล้มตาย ล้มตายหมด
ไอ้ลูกพี่อย่าขึ้นเข้ามามัวหน้านี่นะ
พี่อัน
นี่
เห็นแล้วเนี่ยนี่
อีกดอกนึงอะลูก
อุ้ยอ้วนมากเลยดู
ไหน อู้อ้วนมากค่ะอย่างนี้น่ะ
มันอ้วนเหมือนมันมีพลังอ่ะ
มันมีพลัง
แบบเหมือนเราออกกำลังกายและท้องเราแบบมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
นี่
โอ้โห
เด็กๆตื่นเต้นมากนะคะมาป่านี้ได้เห็ดแต่ดอกอ้วนๆนะคะแล้วก็ได้
นี่นะครับโอ้
ใหญ่ด้วย
มี2ตัว
เนอะไหนลูก
ว้าว
ว้า
แต่หญ้าเต็มเลยอุ้ยหัวเห็ดหลุดมี
ว
เต็มมือหนูแล้ว
3 ตัว
โอ้นู่นเต็มมือพี่วันแล้วพี่
พี่อันเอามาใส่นี่
นะพี่วันเอามาใส่ในตะกร้าแม่ไว้ก่อน เพราะว่าดอกมันจะหักถ้าใส่ถุงอย่างนั้นดอกมันหักลูก
จ้า
นี่นะคะมาฝั่งนี้แป๊บเดียว
เหยียบ
จะเต็มตะกร้าเราแล้วมีแต่แบบ
มันเหยียบ
อันนี้ดอกใหญ่ค่ะ
นี่
ไหนอู้
เฮ้ยลูกพี่ก็จะเหยียบ
ทำไมอ้วนจัง ลูกพี่จะเหยียบ <laughs> โอ้ทำไมอ้วนจัง
ไหน นั่นไงเห็ดน้อย โอ้ย
โอ้ยกระเด็นออกจากกระตาเราลูกนึง
โอ้อย่างอ้วนเลย
นี่แม่หนูเด็ดเหลือรากมันไว้ด้วย
โอ้ครับเอารากมันไว้ด้วยลูกมันจะได้ออกปีหน้า
อันนู้นเอาหรอนึง โอ้
พี่วันเก็บมาใส่แล้วใช่ไหมที่พ่อกระเด็นออก
ขนาดน้อยยังอ้วนเลย
ขนาดน้อยยังอ้วนนะคะไม่เหมือน
ไอพ่อ
เนี่ยลูกตาเนี่ย
แต่ก่อนโอ้โห
นี่เหรอ
ป่านี้
นี่ก็ดี
ได้เยอะนะคะมาแป๊บเดียวเองนะคะเมื่อกี้
เหนียวเหนียว
วิ
เดินจน
สองอัน
ไปฝั่งนู้นของป่าเดินจนไม่ได้นะคะ มาฝั่งนี้แป๊บเดียวเด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่ แม่ไม่กล้าเดินเลยแม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
บี้เห็ดแตก
เอา
โอ้เห็ดแตก
มาดึงออกมาลูกดึงออกมา
เห็ดแตก โอ้ อันนี้เด็ดไม่ได้เหลือรากมันไว้ด้วย
มาไม่เป็นไรโอ้โห
โอ้ แตกเลย
โอ้ นี่นะคะ
เสียมแม่ เสียม
ดอกใหญ่มาก
เอาเสียมมาเด็ด
พ่อที่เสียม
เสียมอยู่ไหนล่ะลูก
นู่น
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมัวแต่เห็ดไม่ได้เสียมกลับบ้านนะ
เดี๋ยวยายด่า
เดี๋ยวยายด่าเอานะ เอาไปหาใหม่
วันนี้เราไม่ต้องออกไปหาอาหารแล้วนะ
เราได้อาหารแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่
ใช่แต่หนูก็กินไข่เหมือนเดิม
หวานด้วย ฮะ
ถึงหนูจะหาเห็ดหนูก็กินไข่เหมือนเดิม ถึงจะมีปลาหนูก็กินไข่เหมือนเดิม หน้าหนูจนเป็นไข่แล้วสองพี่น้องนะคะ
ลำบาก
ไข่แผงหนึ่งนี่ได้ไม่พออาทิตย์นะพี่น้องสองคนนี้ กินแต่ไข่ มีอาหารอย่างอื่นก็กินไข่เหมือนเดิม อะไรมามันไม่ได้มีขนาดนั้นหรอกลูกถ้ามันมีมันก็เห็นแล้วอุ้ย ลูกคอย
พี่แอนถือถุงไหมเดี๋ยวพี่ถือเสียม
ไปดีเนาะไปดีออกไปดีเนาะ
เสียมมันหนัก
ลงทุนพันล้านไม่มีเห็ด นั่งเกือกไปเลยสนุกไหมครับวันนี้
โอ้ไม่สนุกเลย
โอ้ไม่สนุกเลยไม่เห็นเห็ด อ่ะนี่นะคะ
การจ้องมองในสายตาของเรานะคะ
เขาจะดูในพุ่มไม้นะคะเห็ดส่วนใหญ่จะอยู่ใต้พุ่มไม้ เดินจนขาลากแล้วมั้งบูทใหม่วันเนี้ย
ขอนอนก่อนได้ไหมนอนอยู่เฉยๆโอ้ยมดครับ มดตรงนั้นส่วนเยอะ
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆกลับบ้านแล้ว
นี่นะคะเขาจะพาอยู่ในพุ่มไม้
เอาไป
ไหนลูก เขาบอกว่าเขาได้เห็ด
นี่สิครับ
ไหนครับ
ผมเจอเห็ดแล้วครับ
ไหนลูก โอ้
โอ้
โหโคตรดอกใหญ่เลยของหนูอ่ะ
เอาตะกร้ามาสิ
ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้ว
มันจะเต็มตะกร้าก่อน
วิธีหาเห็ดของสองพี่น้องนะคะ ลงทุนมากลงทุนพันล้าน เพื่อส่อง
โอ๊ย
ไม่มีหรอกลูกอย่าเข้าไปขนาดนั้นลูก
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เผื่อมันมีแมงงอด
เรื่องไหนก็มีเห็ดโงก
ต่อไปก็จะมีเห็ดละโงกนะคะเห็ดละโงก
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เห็ดจะเห็ดอัน เป็นกำลังใจให้น้องอันด้วยกับพี่ตะวันด้วย วันนี้พามาหาเห็ด
เดี๋ยวจะไปหาเห็ดเฮ้ยมันข้ามไปทำไมมันไม่เห็นเห็ดเห็ดอยู่นี่
มันข้ามไปทำไมมันไม่เห็นเห็ดวะพี่วันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหัวเห็ด สมัครนะ
อ่ะดึงไปเลย
<laughs> แม่ดูพี่หยงมาทำหัวเห็ด
พี่หยองทำหัวหักแล้วอ่ะ
อ่ะเอาใส่
เอาใส่ถุง
ไปเลย
อุ้ยอีกดอกนึง
นั่นนะคะเขาหาเห็ดกัน
อ๋อ ดึงมา
อ้วนมากให้แม่ดูสิ
สองพี่น้อง ในลูก
โอ้โห
โอ้อ้วนจังเก่งจังเลย
มันเดินผ่านไปมันไม่เจอเรา
เอามาใส่
พี่วันไม่เห็นหนูเห็นหนูเก่ง
หนูถือถุง ตาดีไง
หนูเก่งไง
ตอนหายุงหนูก็ตาดี
ครับ นี่นะคะส่อง
ใช่ค่ะ เห็ดขาวใช่ไหมเห็ดขาว
เขาจะส่องใต้พุ่มไม้
อย่าเพิ่งเลย
ไหนครับอ้าวเห็ดขาว
ขาวเอายักษ์
ได้เห็ดขาวแล้ว
ว้าวอุ้ย
นี่นะคะเห็ดขาวแป้ง
เห็ดขาวแป้งอีกแล้ว
ไป
เราน่าจะได้เต็มกระมังกลับบ้านเลยนะ
ยายจะได้ว่าหนูเก่งไง
แม่นะ
ไป
เห็ดอันนี้มันหาง่ายกว่าไอ้เห็ดปวก เห็ดปลวกเคยกินไหม
เคยกินครับหนูเคยกินไหมครับ
เห็ดจีนไง
โอ้ย
โอ้โห
<laughs> เดินมาคนเดียวได้เห็ด
แม่เดินผ่านอุ้ย
อุ๊ย
เจอเห็ด
คอหัก
ผักโอ้
เห็ดคอหักดูยุงนะพี่น้องนุ่นเต็มหมวกอยู่นั่นเร็วๆยุงกินหมดแล้วนะคนนะ
ทำเห็ดหักเลย มันไอ้น้องมันมาแล้ว
อ่ะไป
มันมาแล้ว เอาเก็บใส่
เอาไป
โอ้โห หมดแล้ว นี่ไงเห็ดจิ๋ว
เห็ดจิ๋วมาเอาใส่ถุงแล้วก็ไปลูกมา
เห็ดจิ๋วเอาไว้คืน
มันขาดแล้วไป
เห็ดจิ๋วปล่อยมัน
ไม่
โอ้ยไม่
เอาตีกันแล้ว เอาคนหนึ่งจะเอา
เดี๋ยวสับมือเลย
โอ้ยมาทำหัวเห็ดขาดอีกแล้ว
มันจะโดนมือเนาะ
นี่เห็ดสดๆจาก
เฮ้ย
อ่าน
อยู่ในคอยอัน
ว้าย
อยู่ในคอยเรา เดี๋ยวได้แล้ว ใส่ถุง
อ่ะไปลูก
เราไม่ได้เว้นรากมันให้มันเกิดด้วยปะ
เว้นอยู่ไปมันไม่ได้ออกมากับเราหมดหรอก
เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว เนี่ยเว้นรากมันไว้ตรงนี้
ครับ ก็เหนื่อยหรือยังคะ
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยกันไหมเหนื่อยนะครับ
คุ้มกับการหาเห็ด
คุ้มกันหาเห็ดอ่ะ
จับแมงอันนี้ไปด้วย
ฝากคุณลุงคุณป้าหน่อยวันนี้ได้เห็ด ได้แกงเลยนี่เยอะเลยค่ะ
เยอะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
เกือบเต็มตะกร้า
นี่มีแต่ดอก ใหญ่ๆเลย ลูกตะกร้านะคะ
หัวเห็ด
ฝากปิดคลิปให้หน่อยครับปิดคลิปให้หน่อยลูก
ซ่องอะไร
ตั้มดั้มซิ่ง
สำหรับคลิปนี้กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะยุงเยอะด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย